สวัสดีค่ะพี่น้องทั้งหลาย
สวัสดีครับพี่น้องครับต้องเบียดครับโอ้
วันนี้นะคะนุ่นทองกี้
คือผากว่ามันสิผากหนังจ้ะ
ทองเบส <laughs> พวกกันแล้วงานค่ะพี่น้องไปไลฟ์สดมานะคะ ตอนนี้กำลังสิเขาที่พักนะคะ เพราะว่าบ่มีหม่องให้ลงเพราะว่ามันเคอร์ฟิวนะคะเคอร์ฟิว
เคอร์ฟิว ไหนแล้ว
4 ทุ่มนะคะเขาก็สิเข้าห้องพักตอนนี้ก็ 3 ทุ่มครึ่ง
ปกติเขาว่าเขาสิไปนอนอยู่ร้อยเอ็ดครับ
แม่นที่จริงเขาสิไปนอนอยู่ร้อยเอ็ดพอดีว่าติดเคอร์ฟิว
เพราะว่าพรุ่งนี้เรามีงาน
ก็เลยสิไปพักหม่องเก่ามื้ออื่นก็สิตื่นแต่เช้าไปปทุมรัฐนะคะไลฟ์สดของพี่เบิ้ลปทุมราชไผบ่ทันได้ซื้อบัตรเข้ากลุ่มกันด่วนๆเลยนะคะ ทุกคน ตอนนี้กำลังเดินทางเข้าที่พักค่ะ พี่น้องได้ยินว่าทางร้อยเอทางขอนแก่นน้ำท่วมนะคะก็จักสิได้ผ่านทางนั้นหรือบ่เราต้องอ้อมไปนะคะ
เขาต้องอ้อมไปเขาต้องอ้อม
ทุกคนขอบคุณทุกกำลังใจนะคะมื้อนี้แล้วงานแล้วพี่น้องก็ ม่วน
เอาต้องกลับเขาที่พักครับปกติเขาเช็คเอาออกแล้วครับวันนี้เอาพอดีมันมีแบบงานมันผิดพลาดนะครับเขาก็เลยแบบต้องไปพักที่เดิมครับ แต่ว่าจากของโรงแรมเขาจะก็ดีดีเขาจะให้เอาของเก่านะ วันนี้เขานอน3 คนครับ
ขอบคุณมากๆนะคะสำหรับ
บ่ได้กินหยังไร
ผู้ที่ถือหวยก็ต้องขอแสดงความยินดีนำนะคะ ขอบคุณพี่เฟรนโอนค่าขนมมาให้น้องสองคน
ใช่ครับโอ
1,000 บาท
้
แล้วก็ขอบคุณแม่น้องแชมป์
ขอบคุณนะครับ
คุณแม่น้องแชมป์นะคะ ให้มา500 บาทเป็นค่าขนมน้องหนุนกระท่องเบสนะคะเพิ่นหมันค่ะพี่น้อง
ว้าว
ขอบคุณมากๆนะคะ
ขอบคุณหลายๆเด้ อครับพี่น้องให้ร่ำให้รวยเด้อครับ <laughs> ตอนนี้เขากำลังสิเขาที่พักครับพี่น้องก็สิกินข้าวกินน้ำแต่ว่าจะสิกินหยังกับท่านหูครับตอนนี้
ไม่ได้กินอะไรเลยค่ะพี่น้องเพราะว่าโคราชเพิ่นเคอร์ฟิวแบบหนักแน่นแห้งนะคะร้านค้าเนี่ยปิดเบิดตั้งแต่2 ทุ่ม
เนียนครับ
เราก็เลยว่ามีหยังกินพอดีว่าเราซื้อมาม่ามาไว้
อันดับแรกเขาที่พักซะก่อนครับพี่น้อง
เราซื้อมาม่ามาไว้แล้วเราไปกินญี่ปุ่นก็ได้นะคะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวเจอกันที่ห้องพักนะคะทุกคน ฝนตกบานนี้พี่น้อง แห้งน้ำท่วมอยู่
หิวเขาเนี่ยฝนตก
หิวเขากันหิวบัดเนี่ย เอ้า
ดูต่อไปครับเหนือศิลปิน
เข้ามันหนักสู่พี่น้อง
เอามันเหนือครับสู่
เป้าหมายมีไว้เขาพักค่ะพี่น้อง <laughs> เดินทางต่อพี่น้องฝนตกแบบแห้งเลยบัดนี้อย่าถ่วมเด้อ
เป้าหมายที่ครับ
ไปค่ะ ถึงที่พักแล้วค่ะทุกคน
ครับ
โอ้ยฝนก็บ่ตกค่ะพี่น้องตกซ้ำมันล่ะค่ะ แล้วก็เศร้า
จอดมังเก้า จอมังเก้าพร้อมพี่น้อง
นี่ อยู่ที่นี่ค่ะ APM เจอได้แล้ว จาก APM อีหยังล่ะโอ้โหมันมีต่ออีกอยู่ นี่พี่น้องห้องพักของเฮา เดี๋ยวขออนุญาตจอดรถแล้วก็เก็บของขึ้นห้องพักก่อนนะคะ
เดี๋ยวก็
เดี๋ยวตอนนนขอไปเช็คอินก่อนค่ะพี่น้องให้ทองเบสกับทองกี่ขนของจะข้าวหน่อยเดี๋ยวนนขอไปเช็คอินข้างใน ไม่มีคนอยู่ ไม่มีพนักงาน <laughs> พนักงานเป็นไสบุ พนักงานไม่อยู่ พนักงานไม่อยู่ เดี๋ยวขอโทรหาพนักงานตอนพี่น้อง
โอ้ ใช่ครับซอยกับ
ค่ะ สุปราณีค่ะ
ลบก็
ตอนนี้กะ เช็คอินเรียบร้อยรอคีย์การ์ดค่ะทุกคน
จ้าพี่น้อง
สัมภาระเยอะมากเลย
ที่สุดพี่น้อง
อะไรคีย์การ์ดล่ะพี่น้อง
แต่เป็นตอนที่ตัวแท้
ของเขาเยอะเหลือเกินนะคะบนห้องกี่
ที่สุดพี่น้อง
ห้องเดิมนะคะห้องเดิมเมื่อคืนนะคะ เมื่อคืนเขาก็มาพักอยู่นี่ละพี่น้องเขาก็เช็คเอาออก
อยู่โรงแรมมันก็ไปอาบน้ำซื้อ
วันนี้เขาก็เลย
ชีวิตศิลปินกันยากมาก
มา หมอเก่าเพราะว่าเขาเมื่อบ่ได้มัน เคอร์ฟิว
เสียถือว่า มาเฮามาเสียพวกเฮา
เสียบร่งบัดนี้พี่น้อง เปิดไพ่
เปิดไฟ
ไม่มีใครเลย
เฮ้อ คือตะบายเถอะว่า
อย่างนั้น
<laughs>
เป็นที่อยากที่ทราบแต่ว่า
พี่ของก่อนพี่น้อง
ธิดาพร
ค่ะ
มา เดี๋ยวไป กินต้มมาม่าไว้ไม่เห็นได้กินเนี่ยนี่คือบ่เคยกินที่จังไดนี่ พี่น้องธิดาพร เตือนมาม่าแบบอันนั้นมานะแบบต้มน้ำมานี่ครับต้องกี่ไปเอาน้ำขึ้นมาธิดาพรลุกเร็ว
ดูความทรงจำทองเบสก่อน
เร็วๆไม่มีอะไรหรอกความทรงจำ
โอ้โคตรชวน
ไหนไว้มาครับพี่น้องตอนนี้กำลัง <laughs> ธิดาพรแล้วของควรก็ส่งจำไว้มาไม่อยากได้กินเลยนี่
เออพี่น้องเป็นโพสอัน3 ปีที่แล้วเบื่อคนมีแฟนใครโพสรูปคู่เวลานี้ลบเพื่อนเด้อเหมือนละ
แล้วตอนนี้เขาตีคนกระโสดน้อย
ที่สุด
กระดำบัมบัมทันไหน
เธอมีฝนตกดิ
อยากบอกฮักอะไรเพียงบันไดมือเด้เพื่อนเรื่องกินก่อนเดี๋ยวก่อนก็เด็กอีก ยังเอาน้ำใจก็มามีเสียงมาได้เพื่อน
โอ้ยอ่านความทรงจำคนนี้ว่า
เบิ่งเบิ่ง
เหมือน ไอ้น้องมึง
หลัวเปิ้ลยืนคุณรู้อยู่
ใช่ มันก็รอบ่นั่นล่ะ
ผู้ไหนโทรมา
อันนั้นเขาเจ้าอันนั้นล่ะ
สวัสดีค่ะ
ว่าหันพนักงานโทรมาว่าลืมบัตรประชาชนกับพี่น้องนั่งนอนดีๆนั่งดีๆ
เลวทั้งคู่เพื่อนที่แสนดีกับคนที่ฉันรักหมดใจ
เพ่งเพ่งเพ่ง
แต่นะอัดตุ๊ติ๊กงุ้งงิ้งงุ้งงี้พี่น้องเมืองพี่น้องเมือง
นะ กระเป๋าเลย
เอามาเบิ่ง
อ๋อ ก็ก็รอบ่นั่นล่ะจักปีที่แล้วนะ
กับกระเป๋าใบเดิมกับคนคนเดิม
ก็คนผู้เก่านั่นล่ะ
เอา
เบิ่งพี่น้องหัวอิหยังบ่กระดอกกระหาเบิ่ง
เป็นหัวหรือไข่ไก่เนี่ย
โอ้ยบอกบาปไปแต่ก่อนนี่ข้อยก็บ่มีแฟนข้อยก็ปล่อยเนื้อปล่อยตัวตั่ว
อุ้ยบนรอแต่หมันมันว่าเนี่ย
เบิ่งพี่น้องเบิ่งเลาว่าข้อย
ดูความทรงจำ หัวเสียบหัวหนวด
หัวมากินข้าวนี่ไปไว้นี่
อุ้ยเพิ่นกินเนื้อย่างบ่ได้เพิ่น
เงอ
เอ้ยแต่ว่ามันสิบ่ได้กินเขาขึ้นองค์
เออกินข้าวคือโอ่งนี่
อัน
ว่ากันเห็นอยู่
อิหยังจังว่าหยังเอา ใส่ ให้เขาชมเบิ่ง
เจอแก๊งนี้เข้าไปสาวๆดึงกับเด้าแป้นใจว่า
ใส่
เดาเป็นใส่
ใส่โอ้ย
เดี๋ยวได้เดาแป้น
เอาก็ได้เอาเปรียบใจนะความหล่อเนาะ
มาเบิ่งพี่น้องมา สาวๆดึงกับเด้าแป้นใส่ เหี่ยวคือหารามอนตอนเนี้ย
เอาก็ธรรมดาเนาะคนหำใหญ่
กินหอดกล้วยหอมมาสิโอ้กินหอดกล้วยไข่
อย่าพูดเลยก็ช่างเลยเถอะ
ใหญ่ไหมล่ะ
โอ้ย
ใหญ่บ่
กินหอดกล้วยไข่แล้วนะ
แก๊งพ่อลูกอ่อนปะนะอุ้ย
แกหมาวะ
เอาอันนี้ก็มีลูกอ่อนน้ำกรอบ
ใครล่ะ
ทองเบียนก็
ชอบเป็นกับพ่อแม่แม่ต้องเขาโอ้ยตาตีบๆบัดนี้ โอ้ยอย่ามาเป็นเสียบเสีย
เสียงหัว
ข่อยสิขาดใจตายนำเจ้า เอา
เอาออกจากอย่าเผาเบิ่งว่าหันเบิร์ดดีวะ
พอแล้วพอแล้ว
อย่าเผาอย่าเผามัน
มันสิโป๊ะแตก
ลงบูให้หมด
บ่มีหยังดอกความทรงจำพอแล้ว
เพื่อเราโพสหาเช้า
บ่มีบ่มีสาว
บ่มี
บ่ยบ่มีดอกล่ะ
อะไร
แต่ก่อนข้อยรักเจ้าผู้เดียว
โอ้ย
อีกแล้ว
มารอคือผัวเจ้าดอกน้องวะนะ ไม่น้องไม่น้อง
โอ้ย คือว่า โอ้ย
มาชวน เบิร์ดออกมาเบิร์ดแล้ว
พอแล้วโอ้ยพอแล้ว
โอ้ย
เอาละไม่จะได้กินได้กินเถอะ
คือบอลทำมาลาเดร่องเว้ย
มาไม่จะได้กินเยอะไปน้องแก่ถ่าแล้วน้องกี่แก่ให้โดน
อ๋อยอม
บ่รอหัวเจ้าน้อง
บ้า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  หัวเดี๋ยวก็กินได้บัด
พี่น้อง คลิปต่อไปติดตามช่องหนูน้อย Official
เฮ็ดอิหยังเนี่ย
ประมาณ6 ทุ่มตี 1จะเล่าเรื่องผีสู่ฟัง
จะนอนก่อน
อย่าฝ่านอนเด้อท่าเบิ่งคลิป
บ่ข้อยสินอน ข้อยย้าน เอาออกจั่งใดนี่ จั่งซี้บ่
ออกเลย โอ้ย
มันใส่ยังไง
หมอหน่อย
อีลาน้องชายข้อยมันแฮ่งเปราะบาง
กระฉีกออกจากตัวหำ
อันนี้เฮ็ดจั่งใดนี่
ฉีก
เอาน้ำใช้มือละกำไว้เนาะ
แกอันนี้ก่อน
อ๋อต้องแกะอันนี้ก่อน
มันเป็นยังไง
นี่ นี่ครับพี่น้องชีวิตศิลปินเรา
ศิลปินเนี่ย
มันเคอร์ฟิวพี่น้องก็เลยได้อันนี้
ใครก็บ่มีหยังกินครับพี่น้อง คนลำบากกว่าเราก็หลาย
ก็ลองหาใส่มือ
อย่าฟ้าวอย่าฟ้าว อย่าฟ้าวมักพี่น้อง แกะอันนี้ออกครับพี่น้อง
มาเด้อพี่น้องเด้อ
แกะจั่งใดล่ะของเขาคือแกะออก
กินมัน อันนี้มันรสอันก๋วยเตี๋ยวเรือเลย
อืม ของเขายังแกะออกบ่
ส่วนมากเพิ่นจะกินรสอัน แจ่วฮ้อนแซ่บได้รสนั้นแต่มันบ่มี
โอเค อืม ส่วนมากนุ่นสิกินรถถัง
พี่น้องเดี๋ยวอันคลิปต่อๆไปเดี๋ยวจื้อไว้เด้อว่าข้อยสิอัดคลิปหยังเพราะข้อยพอคิดออกว่าสิถ่ายเรื่องพรหมลิขิตที่ว่าพ้อทองเวท มันมีพรหมลิขิตอีหลีเด้อพี่น้องมันมีบุญนำพาอีหลีเด้อีหลีเดี๋ยวข้อยสิเว้าสู่ฟัง
เดี๋ยวข้อยก็สิท่าฟังข้อยตื่นเต้นอีหลีเอา
อีหลีพี่น้องมันมีอีหลีเดี๋ยวจะสิเว้าสู่ฟัง
ทำไมไม่เห็นทองกี้
เอ
เอ
อ
อโอ้ยน้องชายข้อยผู้บักหล่อหนึ่ง
ไม่ก็อดซะว่า <laughs> เราก็เราบ่ได้ออกก่อน
อันนี้เด้อเดี๋ยวๆ
โอ้
ที่รักไม่ต้องเอาออกก็ได้
อันนี้ เราก็อยาก
บ่รอคือผัวเจ้าดอกน้อง
หัวคือบอกแตงโมแล้ว
ว่าสิว่าเพิ่นหัวรุนๆ เดี๋ยวนี้พวกนี้เนาะดอกแปดใส่อีหลีเด้อเว้ย
อยากเจอหน้าเต่าแป่นวะ
เฮ็ดคือกบ
คือสิดังคือสิดัง
สิแขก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 
ที่รักอย่าเพิ่งเอาใส่
เอาอะไรใส่
นี่เอา
แล้วเขาทำส่งไปซื้อดอก เตรียมเด้อ
อีก
เอาลงเด้อ
เอาลงเลย
มึงพี่น้อง การกินมาม่า นี่นะครับ
โอ้
เดี๋ยวมันก็ฟดขึ้นบักละ
เตะที่มือกำไว้
นี่พี่น้องก็ นะ มันฟดขึ้นแล้วพี่น้องเห็นบ่
เอาน้ำมาอีกวันนึง
มามาตั้งที
ไม่ใช่
พี่ฟ้าไปพี่ฟ้าไปมันไงเอาที่ใส่ความหน่อยเอาที่ใส่อ้ายไหมอีกกี้
พี่พี่กี้ โอ้
พ่อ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 
เอาใส่อีกมันสีเข้ม อันนี้ก็ใส่อีก
พี่ได้บ่พอแล้วพอแล้วโอ้ย
ปิดเลย
พอดี
พี่ไปแล้วบ้าง พี่จังไหนวะ
ปิดเลย
พี่จังไหนนี่
นั่นแหละปิดข้างหลังแล้ว
พี่น้อง
ปิดจะไม่ไปเอาไว้นอกแหละต้นถ้วย
ครับพี่น้องตอนนี้พี่ FC คือพี่ส้มจี๊ดแม่บอกคำของบ้านนุ่นเบสของเราครับพี่น้อง
อีกคนหนึ่งนะคะ
ใช่
วันนี้พี่ส้มจี๊ดโอนตังมาให้200 เป็นค่าขนมของหนุ่นก็ต้องเบสนะคะแล้วก็พี่ส้มจี๊ดบอกว่าจะส่ง
ใช่ เนี่ย
มะขามดองนะคะเพราะว่านุ่นจมอยากกินมะขามดองพี่ส้มจี๊ดเลยส่งมาให้กินนะคะต้องขอบคุณมากๆนะคะแล้วก็ขอบคุณ
มะขาม ครับ ใช่ครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครั
พี่เฟรนขอบคุณแม่น้องแชมป์ด้วยนะคะที่ส่งค่าขนมมาให้ขอบคุณมากๆครับ
บ น่ารักที่สุดเลยครับพี่น้อง เอาละครับพี่น้องตอนนี้ก็ได้เวลาแล้วครับต้องไปไปห้องไปเลย
หยิบเลย
เบิ่งครับเขาสิ หวาน หวานยี่ลี
อู้หอนจริง
หวานยี่ลี
หอนจริง
ฮอตจริงนะเนี่ยไม่ได้ฮอตอีเล่นเลยเนี่ย
มาเลยพี่น้อง โอ้โหเบิ่งพี่น้องเห็นไหมครับ
พี่น้องพี่
โอ้โหพี่น้อง
ผมเป็นตะเกียบเนี่ย
โอ้เป็นจะเสียบแต่
สีมันอันนี้จังสีน้ำตก
อืม
มาเลยครับพี่น้องกินข้าวครับวันนี้ นะครับเมื่อจากงานเท่ากับ
พี่น้อง
กิน ของร้อนๆครับ
เมื่อวานก็มาใหม่
ว่างกับประมาณ
เพราะว่ามันเคยฟิว มื้อนี้เราก็แล้วบ่ทัน
ใช่ครับ
เราก็เลยต้องสู้ต่อไปซื้อมาม่าไว้ตะเวน
สู้ต่อไปครับพี่น้องพรุ่งนี้ก็สู้ต่อไปครับ บ่ได้กินหรอกว่า
เดี๋ยวซื้อบัตรเข้าชมพรุ่งนี้นะคะไลฟ์สดพี่เบิ้ลปทุมราช
ใช่ครับบ้านนุ่นเบสอย่าแพ้เขาเด้อพี่น้องบ้านนุ่นเบสเฮา
อู้
อืม อร่อย
พี่
แบบ แซ่บครับพี่น้องแซ่บอะไรครับ บ้านกับต้มมะม่าครับนี่ก็ต้มมะม่า อืม เรื่องท้องที่เรื่องโทรศัพท์
ต้องกี่สมด้วยครับมา
FC สาขาท้องที่หลายครับ
ว้าย
จากว่าเป็นผู้ติดตามต้องเป็นจะไปขอเป็นผู้ติดตามต้องกี่ได้ยังไง
ตัวกลางกินนอนแห้ง
บอกให้เป่าบ่ได้บอกให้ผิวปาก
บ่แม่นเป่ามันผิว ปากมันหน่อยนะครับ
บนรอยเสียหวานเลย
เสด็จพ่อ
บูลลี่ขอได้
ไปหาดอกแพน
แซ่บครับพี่น้อง
ที่สุด
คลิปนี้ครับขออนุญาตกินก่อนครับพี่น้องครับ อย่าลืมคลิปต่อไปของดีลาป้อนแล้วบอกแบบเปิดคลิปมาหันแบบหน้าตื่นตาตื่นใจแห่งพรหมลิขิตมันสิเป็นจังไดล่ะ
อย่าลืมนะครับพี่น้องเบื้องหลังเบื้องหลัง เบื้องหลังนี่เนาะ
อันนี้อยู่เป็น
เขาจะ
เบื้องหลังนะครับ
ถ่ายเรื่องผี
ครับพี่น้อง
วันนี้ผม
กะมื้อนี้ก็ขออนุญาตกินข้าวก่อนครับพี่น้องครับกินข้าวแล้วก็สิขออนุญาตอาบน้ำแล้วก็
อาบน้ำนอน
มื้ออื่นเข้าไปใส่มื้ออื่น
โอ้ยบ่นอน จะอัดคลิปอันเรื่องผีต่อ
มื้ออื่นเข้าไปใส่
มื้ออื่นเราสิไปอำเภอปทุมรัฐจังหวัดร้อยเอ็ดครับพี่น้อง
เฮ้ย
มื้อนี้ก็ขอขอบคุณพี่น้องทุกคนทุกคนครับขอบคุณทุกกำลังแรงใจ
ใช่แล้ว
โอ้ย
ที่ให้กับบ้านนุ่นเบส ครับแล้วก็ฝากติดตามช่อง YouTube ทองกี้ทับถนน
ครับ
นุ่นน้อย Official ทองเบสทับถนนครับพี่น้องอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปสิ่งดีๆของพวกเราด้วยนะครับพี่น้องครับมื้อนี้ก็ขอคำว่าสวัสดีครับเป็นไม่ยังล่ะ
มันหอ
มันหอนบ่
เดาเปลี่ยน
บ๊ายบายพี่น้องกันบ๊ายบายครับพี่น้องบ๊ายบายครับบ๊ายบายครั
ตอนน้องบ๊ายบายค่ะ ขอบคุณครับ
บ